ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้จะมา ดูต้น ว่านน้ำทองครับ ว่านน้ำทองจะมีหลายหลาก สีสันลายครับไม่เหมือนกันนะครับ ต้นเล็กอยู่นะครับ ตัวนี้จะออกเขียวครับ ตัวนี้ผมเพิ่งปลูกได้ สองสามวันครับ เขายิ่งโตใบก็ยิ่งโตขึ้นตามนะครับแล้วก็เส้นใยเขาลวดลายครับ จะคมชัดมากขึ้นครับ ลายเขาจะแน่นขึ้นครับ ตอนนี้คือเขายังเล็กอยู่นะครับ ว่านน้ำทองชอบอยู่ในที่ ชื้นๆนะครับแต่ไม่ชอบที่จะแฉะนะครับ แล้วก็จะเป็นใบแดงครับ ต้นเขายังเล็กอยู่เลยครับ ตรงนี้เป็นลายแดงครับดำแดงครับ เขามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ บ้านผมจะมีอยู่ไม่กี่สายพันธุ์ครับ ตัวนี้จะมีเหมือนเส้นสีทองครับ สวยไปคนละแบบครับ คล้ายๆลายไทยพวกนี้ครับเนาะ ตัวนี้จะใบเรียวยาวนะครับ ตัวนี้จะออกเหลืองๆหน่อยครับ ตัวนี้โทนแดงครับ มันคล้ายๆเป็นไม้ป่าดงดิบครับ มันอยู่แถวน้ำตกอยู่แถวที่มันชื้นๆนะครับ การปลูกนะครับ เราต้อง ใช้อย่างพวกนี้ครับพีทมอส ตะไคร่น้ำครับที่เกาะตามที่เรา ใส่ไว้ตามถังนะครับ ตอนหน้าฝนจะขึ้นเต็มเลยครับ เราจะใช้มอสพวกนี้ครับในการปลูกครับ แต่ว่าถ้าหายากนี่เขาบอกว่าใช้ถ่าน ถ่านใบก้ามปู อิฐแดงนะครับ ก็ผสมกันครับ เพราะพวกนี้มันชอบเกาะอยู่กับหินกับต้นไม้เก่าๆอะครับ ผมส่วนหน้าผมก็จะรองพื้นด้วยพวกนี้ครับถ้าเราใช้พีทมอสแล้วพวกบ้านเราจะไม่ค่อยมีครับ เขาชอบอยู่ร่มๆนะครับ ไม่ต้องการแสงมากครับ หรือถ้าเขาโตเป็นกองเนี่ยครับ มันจะสวยมากครับ นะครับผมทุบอิฐแดงใส่ครับใส่ถ่านด้วยครับ แล้วก็ใบก้ามปูครับ พอเราได้มาครั้งแรกนี่ปลูกไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรดน้ำนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเน่าครับต้องรอให้เขาปรับตัวก่อนนะครับ ยิ่งตอนนี้อากาศหนาวก็ ดีอยู่ครับไม่ร้อนมากครับ ต้นไม้เขาปรับสภาพได้ไวครับ แต่เขาจะดูแลยากหน่อยนะครับเพราะพวกนี้ก็ต้องปรับดูความชื้นเขาครับ ถึงว่าเขาชอบ ชื้นแต่ไม่แฉะครับ ใส่ก้อนกรวดก้อนหินใส่อิฐพวกนี้ให้เยอะๆครับน้ำเขาจะได้ไม่ขังครับ เวลารดน้ำเยอะเขาจะได้ระเหยไวครับ ตัวนี้ครับตัวที่ทุกคนหาอยู่ครับ มันเหมือนเส้นทองนะครับ ยิ่งโตพวกนี้ลายเขาจะยิ่งชัดขึ้นแล้วก็แน่นขึ้นครับ เดี๋ยวพอโตเนี่ยผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ รู้สึกพวกนี้จะเป็นไม้ของทางภาคใต้นะครับ ถ้าเป็นในหนังนี่คล้ายๆป่าดงดิบนะครับ เขามีเยอะกว่านี้นะครับนี่คือที่บ้านผมมีจะพวกพันธุ์พวกนี้ครับ เดี๋ยว ผมจะปลูกแล้วจะทำมาให้ดูอีกนะครับว่าเขาปลูกกันยังไงครับ เมื่อวานนี้ผมปลูกมัน มืดแล้วครับเลยทำคลิปให้ดูไม่ได้ครับ ส่วนมากผมจะเอา พวกนี้ครับ ปลูกแต่ปลูกไม่เยอะนะครับโรยหน้าครับพีทมอสเนี่ยครับ เอารอบๆก้านพวกนี้ครับให้เขาแตกครับแล้วก็ที่เหลือแล้วก็ใช้เหมือนที่ผมบอกครับดินก้ามปูอิฐแดงพวกนี้ครับ ปลูกรอบๆครับ พวกนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับ ชุดหนึ่งก็สองสามร้อยครับ แล้วแต่ขนาดของต้นครับถ้าต้นโตก็ สี่ห้าต้นครับแล้วต่อแล้วแต่สายพันธุ์อีกนะครับ อย่างพวกนี้ก็จะถูกหน่อยครับ แต่ถ้าเป็นสายที่ผมบอกแล้วมันจะแพงหน่อยครับพวกนี้ อย่างไทเกอร์อะไรพวกนี้ครับจะแพงหน่อยครับ พวกที่มีเส้นสีทองครับจะแพงหน่อย แต่ถ้าเป็นส่วนตัวแล้วผมชอบต้นนี้มากกว่าครับเห็นเป็นพุ่มแล้วสวยครับ แปลกๆดีครับ ใครชอบก็หามาปลูกได้นะครับในกลุ่มนะครับใน Facebook ครับกลุ่มว่านน้ำทองนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ แต่ว่าดูแลยากครับ ตอนนี้ผมปลูกต้นเดี่ยวอยู่นะครับ ต้องรอให้มันแตกกิ่งนะครับถึงจะสวยครับ ลายสวยครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ